สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเมี่ยงกุ้ยช่ายกันนะคะ มาดูส่วนประกอบค่ะ เป็น2ส่วนค่ะ ส่วนของตัวเมี่ยงกุ้ยช่ายนะคะ กับส่วนของตัวน้ำจิ้มค่ะ เรามาดูตัวน้ำจิ้มนะคะ เราจะใช้น้ำส้มสายชูกันค่ะ1ถ้วยตวง เพื่อนๆถ้วยตวงอย่างเงี้ยนะคะ ถ้วยตวงน้ำค่ะ1ถ้วยตวง เราจะใช้น้ำตาลทรายนะคะ80 กรัม พริกขี้หนูสับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะไม่ต้องใส่เยอะค่ะ แล้วก็กระเทียมสับครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราใช้เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้คือส่วนของน้ำจิ้ม แล้วส่วนของตัวเมี่ยงเราจะใช้ตัวใบเมี่ยงนะคะ ใบเมี่ยงเนี่ยบางทีเนี่ย ซื้อมาเขาก็จะเป็นแผ่นอย่างนี้นะคะ บางทีเขาก็จะเป็นแผ่นอย่างนี้ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเป็นแผ่นอย่างนี้นะคะ ก็สามารถตัดครึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นลักษณะนี้ค่ะ แล้วส่วนของตัวเครื่องเมี่ยงนะคะ ก็ใช้กุ้ยช่าย300 กรัมค่ะ ไก่สับนะคะ ประมาณ50 กรัม กุ้งสับ50 กรัมค่ะ เราจะปรุงเครื่องด้วยตัวน้ำมันหอยนะคะ1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ และตัวนี้ไบคาร์บอเนตหรือว่าเบกกิ้งโซดาค่ะ ที่เราต้องใส่ในตัวกุ้ยช่ายเพราะว่าจะทำให้ตัวกุ้ยช่ายของเราเวลาเราผัดขึ้นมาแล้วเนี่ยจะมีความเขียวค่ะ แล้วก็กระเทียมสับประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วส่วนของกระเทียมเมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะโรยข้างหน้าค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันนะคะ เรามาทำส่วนของน้ำจิ้มนะคะ เอาน้ำส้มสายชูใส่หม้อเลยค่ะ ปริมาณเท่าที่บอกนะคะน้ำตาลค่ะ เกลือค่ะ พริก กระเทียม คนส่วนผสมให้เข้ากัน เรานำไปตั้งไฟค่ะ น้ำจิ้มตัวนี้เนี่ย เราจะไม่ หนืดมากนะคะ จะเอาแบบลักษณะออกใสๆนิดๆค่ะ เราก็จะต้มให้ออกเดือดน้ำตาลละลายค่ะ เมื่อน้ำจิ้มของเราเดือดน้ำตาลก็จะละลายประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเหนียวค่ะ เรานำน้ำจิ้มของเราขึ้นเลยค่ะ ตอนนี้เรามาทำส่วนของตัวไส้นะคะ ก่อนนำกุ้ยช่ายไปผัดให้ปรุงเครื่องไว้ก่อนค่ะ ไบคาร์บอเนตนะคะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสปรุงรส แล้วเราจะนำไปผัดกันค่ะ ใส่น้ำมันในกระทะประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมสับเลยค่ะ ปริมาณเท่าที่บอกนะคะ เมื่อเราผัดกระเทียมจนหอมแล้วนะคะ ให้ใส่ตัวไก่สับเลยค่ะ ตามด้วยกุ้งสับค่ะ เราจะผัดตัวกุ้งกับตัวไก่ให้ออกสุกนะคะแล้วถึงจะใส่กุ้ยช่ายค่ะ เมื่อไก่กับกุ้งเริ่มสุกนะคะให้ใส่กุ้ยช่ายที่เราปรุงไว้เลยค่ะ ให้หั่นเป็นท่อนเล็กๆนะคะจะได้ห่อง่ายค่ะ เราก็จะผัดให้จนสุก ไส้กุ้ยช่ายเนี่ยเราจะผัดให้สุกเลยนะคะเมื่อเราห่อใบเมี่ยงแล้วเนี่ยเราจะรับประทานเลยค่ะเราจะไม่ต้องนำไปนึ่งอีกทีนะคะอันนี้เราผัดจนกุ้ยช่ายเราสุกเรียบร้อยแล้วค่ะจะนำขึ้นไปห่อค่ะ ไส้กุ้ยช่ายของเราเรียบร้อยค่ะเราก็มาเตรียมใบเมี่ยงเลยค่ะ เราก็จะตัดใบเมี่ยงเป็นรูปสี่เหลี่ยมลักษณะนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมน้ำไว้สักหนึ่งชามค่ะเราก็จะเริ่มเอาใบเมี่ยงของเราเนี่ยไปจุ่มน้ำให้จุ่มนานนิดนึงนะคะจะได้อ่อนตัวและห่อง่ายค่ะ เราก็จะตักไส้เนี่ยใส่ใบเมี่ยงนะคะเวลากุ้ยช่ายของเราไส้เนี่ยเขาจะมีส่วนของน้ำเวลาเราใส่เนี่ยให้ตักแห้งๆค่ะ หนึ่งห่อเราก็จะใส่ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะได้นะคะ ตลบอย่างนี้นะคะ แล้วก็ซ้ายขวาค่ะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ค่ะ หรือถ้าใครถนัดนะคะสามารถห่อตลบอย่างนี้เลยค่ะ บนล่างนะคะอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ซ้ายค่ะ ขวาค่ะ เอาที่ถนัดเลยค่ะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะ พอดีคำอร่อยนะคะเราก็จะห่อจนหมดนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟกันค่ะ เมี่ยงกุ้ยช่ายของเราก็ห่อเสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานนะคะเดี๋ยวก่อนรับประทานเราใส่นี่เลยค่ะ เราจะใส่ตัวกระเทียมเจียวนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีความหอมมากขึ้นค่ะ และตอนนี้มาดูส่วนของน้ำจิ้มค่ะ ไม่ต้องเหนียวค่ะ รสชาตินี่จะอร่อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็เสิร์ฟเลยค่ะ เพื่อนเตรียมถั่วทุบไว้เลยค่ะ ใส่เลยนะคะ จะเพิ่มความหอมเลยค่ะ เมนูนี้อร่อยค่ะ ที่บ้านจะทำรับประทานบ่อยๆ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูค่ะ วิธีง่ายๆนะคะ วัตถุดิบสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดค่ะ ทดลองทำดูค่ะ น้ำจิ้มก็ง่ายนะคะ รสชาติอร่อยเลยค่ะ ตามสูตรที่บอก คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าชอบช่วยกดติดตามให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ